ดี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี สมาชิก ในต้องช่องลูกตอกสายแข็งนะครับผมก็วันนี้ก็ มีเวลานะครับ ก็มีเวลาไม่ไม่มากนะครับ เพราะว่าสายๆก็จะได้ออกไปข้างนอกนะครับไปธุระข้างนอกนะ ก็เลย เจียดเวลามา ทำคลิปให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ ก็ติดตามรับชมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับผม เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ลูกตอกสายแข็งนะครับ ได้ทำคลิป ได้ทำอะไรออกมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็ ก็มา ป่าเดิมๆนะครับ แต่ว่าป่า จุดนี้ก็ เข้ามาก็มีแต้มทุกรอบนะครับผม ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ก็มี เขาเป้านะครับ ช่วงเช้าๆนะ ก็มีนกเขาเป้านะครับ มาเกาะ มาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ จัดซุ่มกันนะครับ วันนี้จะจัดในระยะที่ ไกลหน่อยนะ ก็มีจุดซุ่มนะครับ ผมตั้งกล้องไว้ที่ห้าสิบเมตรนะครับวันนี้ ก็ ตั้งกล้องไว้ที่สี่สิบ สี่สิบสี่เมตรนะครับ ก็ยิงห้าสิบเมตรได้นะครับผม ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะจัดได้หรือเปล่านะฮะ สำหรับลูก ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ นี่นะครับ มากับลูกสลักนะครับ แต่ว่า อ๋อก็ ขอเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับสำหรับสลักตัวนี้ ลูกสลักตัวนี้จะ ไม่มีหัวรูนะครับ หัวจะไม่เป็นรูนะครับสำหรับสลักตัวนี้นะครับ หัวจะตันนะครับผม อ่า ทำมาสำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะครับสำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะครับ เป็นหัวตันนะครับผม เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ ของสลัก ตัวหัวตันนะครับ หัวไม่มีรูนะครับ หัวจะไม่บิดไม่เป็นรูนะครับผม จะเป็นหัวตันเลยนะครับ รูปแบบของสลักก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กระโปรง หรือท่านไหนที่เคยใช้งานแล้ว ใช้ดีไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้สลัก หัวตันนะครับผม เป็นหัวตันนะครับ สำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะครับสายปะทะหนักๆแล้วก็สาย มุดทะลุทะลวงนะครับก็ จับตัวนี้ได้เลยนะครับ รับประกันห้าสิบเมตรนะครับตัวนี้ แต่ว่า ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ยี่สิบสามเกรนนะครับตัวนี้ นะ ยี่สิบสามเกรนนะครับก็ จัดได้เหมือนกันนะครับผม เล็กพันแปด สามารถ ขับได้สบายๆนะครับของผมก็ตั้งที่พันแปดอยู่นะ ก็ ขับสบายนะครับสำหรับตัวนี้ ก็วันนี้เดี๋ยว เราติดตามรับชมนะครับผมมีจุดซุ่มแล้ว ก็เดี๋ยว จริงๆมันก็ไม่ใช่จุดซุ่มหรอกครับมันก็เป็น จุดนั่งอ่าอ่า ตั้งกล้องผมนี่แหละแต่ว่ามันจะมีนกมาเกาะอยู่ประมาณสัก ห้าสิบสามเมตรอะครับ จุดที่นกมาเกาะอยู่ประจำนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวไปจุดที่นั่งผมนั่งซุ่มดีกว่านะ ไปครับ นู่นนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับยอดปลายนู้นนะครับ นู่นนะครับซูมให้ดู อ่าชัดๆนะครับ ปลายนู้นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับที่วัดได้นะเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ จริงๆไม่ใช่จุดซุ่มหรอกครับมันก็ เป็นจุดที่ผมนั่งตั้งกล้องนี่แหละ นู่นนะครับ ห้าสิบสองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับ อ๋อ นู่นนะครับ อยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะครับ จุดยิงเราก็อยู่จุดนี้นะครับห้าสิบสองเมตรนะ นู่นเลย ปลายยอดนู้นเลยนะครับ ห้าสิบสองเมตรนะ วันนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ ยอดปลายนู้นนะครับ ว้า นู่นนะครับซูมให้ดู อ่าชัดๆนะครับ ปลายนู้นเลยนะครับ นู่นเลยนะครับ ประมาณห้าสิบสองเมตรนะครับที่วัดได้นะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ผมวัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อ่าจุดซุ่มของเรานะ จริงๆไม่ใช่จุดซุ่มหรอกครับมันก็ เป็นจุดที่ผมนั่งตั้งกล้องนี่แหละ นู่นนะครับ ห้าสิบสองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับ อ๋อ นู่นนะครับ อยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะครับ จุดยิงเราก็อยู่จุดนี้นะครับห้าสิบสองเมตรนะ นู่นเลย ปลายยอดนู้นเลยนะครับ ห้าสิบสองเมตรนะ วันนี้ก็ สลักหัวตันก็ จัดมาห้าแต้มนะครับ ก็จัดมาห้าแต้มสวยๆนะครับ ห้าแต้มสวยๆนะครับ ก็ ถือว่า โอเคเลยนะครับสำหรับสลักหัวตันตัวนี้นะ ปะทะเสียงปะทะนี่แน่นมากนะครับปะทะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะเลยนะครับ ใครอยากได้หรืออยากจะลองก็ทักกันเข้ามานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับผม ก็ มากับ สลักหัวตันนะครับตัวนี้ อ่าดูกันชัดๆนะครับหัวไม่มีรูนะครับเป็นหัวตันนะครับ สำหรับอ่า อ่าทำขึ้นมาสำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ อ่ารังสรรค์ขึ้นมาอ่า สำหรับสายล่าโดยเฉพาะนะครับ สำหรับสลักหัวตันนะ เสียงปะทะแน่นๆนะครับผม ใครชื่นชอบเบอร์สองหรือว่าเบอร์สามก็ จะมีก็มีนะครับเบอร์สามก็มีนะครับมีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวรูหรือว่าหัวตัน หัวตันๆอย่างนี้ก็ เบอร์สามก็มีเหมือนกันนะครับใครสายปะทะหรือว่าสายล่าจริงๆก็ อ่าอยากได้หรือว่าอยากจะลองก็ทักกันเข้ามานะฮะ ก็ มีส่งให้ตลอดนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับ ยิงไปเจ็ดนัดนะครับ จัดมาห้าแต้มนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จพอสมควรนะฮะ ไม่หมดโม่นะครับ ยิงไปเจ็ด จัดมาห้าก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับ การล่าของเรานะครับ ระยะนี้ก็ เต็มร้อยอะครับ ห้าสิบเมตร ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เมตรเนี่ย ผมว่า เต็มร้อยนะครับผมให้เต็มร้อยเลยนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับใครสนใจ ลูกตอกไม่ว่าจะเป็นหัวโดมหัวตัดหัวระเบิดหัวแหลม แล้วก็ลูกสลักสลักหัวรูสลักหัวตันนะครับมีหมดนะครับผม ก็ตักทักกันเข้ามานะ ใครสนใจหรือว่าอยากได้อยากจะลองก็ทักกันเข้ามานะครับผม ลักษณะลูกก็ ประมาณนี้นะครับผม ลูกสลักนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ลูกตอกสายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไปครับผม ให้ได้ดูได้ชมกันนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ